วันนี้ก็จะ มากล่าว โดยการให้กำลังใจแก่ผู้ที่ มีความผิดหวัง ให้กำลังใจแก่ผู้ที่มีความย่อท้อ ให้กำลังใจแก่ผู้ที่มีความเจ็บป่วยครอบงำ ขอเจริญพรคุณโยมแม่ชีหลวยและก็ท่านสาธุชนทุกๆท่าน
สาธุนมัสการ
นะวันนี้เรามา ร่วมกันให้กำลังใจ นะโยมแม่เนาะคนที่มีความผิดหวังโยมแม่ชีหลวยเคยผิดหวังไหม
ค่ะ เคยค่ะ
อ่าลองพูดดังๆหน่อยเคยผิดหวังเนาะ
เคยค่ะ
อ่าผิดหวังเรื่องอะไรบ้างโยมแม่ชีลองสมมุติสักเรื่องหนึ่ง
ก็ผิดหวังเรื่อง รักนั่นแหละค่ะ
ความรักก็เคยผิดหวัง
ค่ะ
ลูกล่ะ
ลูกก็ผิดหวังเหมือนกัน
เคยผิดหวังลูกไม่ได้ดังใจ
ค่ะ
เอ่อเคยผิดหวังเรื่องสามีไหม
เคยสิคะ
เคยผิดหวัง
ค่ะ
อย่างนั้นเรื่องของความผิดหวังนี่ก็ เกือบจะมีกันทุกคนนะแม่นะ
ค่ะ
เอ่อเรื่องของความผิดหวัง นะผิดหวังโยมแม่ชีรวยก็เคยผิดหวังอย่างที่ได้กล่าวมาเนาะ
ค่ะ
เอาเรื่องของความย่อท้อแม่ชีรวยเคยมีความท้อไหมบางทีโอ้ดิ้นรนขวนขวายตากแดดตากร้อนสู้ทนลำบากตรากตรำ อยากจะสร้างครอบครัวให้มีความอุดมสมบูรณ์ให้มีความสุข แต่ก็ทำไปทำมาก็โอ้ยเงินทองมันไปไหนหมดนะเห็นสามีก็เป็นอย่างนี้กินแต่เหล้าเมายา อ่ามันมีความย่อท้อบ้างไหมโยมแม่ แม่ชีรวย
ก็ คิดแต่ ไม่อยากจะอยู่ คิดแต่อยากเข้ามาอยู่ในวัดน่ะค่ะ
อืมก็พูดได้ง่ายคือว่ามีความท้อ
ค่ะ
มีความท้อมีความย่อท้อมากมายหลายเรื่องไหมโยมแม่เมื่อครั้งที่ยังไม่บวชชี
ก็หลายเรื่องนะคะ
หลายเรื่องเนาะ
ค่ะ
เรื่องสามีก็ท้อเรื่องของลูกนี่ก็ท้อ
ค่ะ
นะเรื่องของความเป็นอยู่ในชีวิตเรานี่ก็ท้อ
ค่ะ
เออเอาตอนนี้ มาพูดต่อไปว่า คนเจ็บป่วยเป็นยังไงโยมแม่ชีรวยมีอาการมีความเจ็บป่วยครอบงำไหม
มีค่ะ
เป็นโรคอะไรบ้าง
ตอนนั้น
ตอนนี้เป็นโรคอะไรแม่ชี
แม่ชีชอบเป็นแต่ แต่โรค อาเจียนแล้วก็ถ่ายท้องอะค่ะ
อ่า
ทั้งวันทั้งคืน สองวัน สามวัน ตอน ตอนท้องลูก คนเล็กก็ สิบสาม วันก็ไม่หายนะคะ
เอาขณะนี้ตอนนี้ป่วยเป็นโรคอะไรบ้างโรคเบาหวานไหม
ตอนนี้ก็เป็นเบาหวานเป็นความดัน
เป็นเบาหวานความดัน
ไขมัน
ไขมัน
ค่ะ
โอ้ รวม มากมายหลายโรคที่มาอยู่ในร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
เออพระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสว่าร่างกายของเราเป็นรังของของโรคนะ อย่างนั้นเรามาให้กำลังใจโยมแม่วางมือแนบลำตักก็ได้นะ ญาติโยมก็เช่นเดียวกันเนาะเราก็คงจะเคยผิดหวังมากันบ้าง ถ้าเป็นเด็กๆเขาก็จะมีความผิดหวังเรื่องของการศึกษาเล่าเรียน ถ้าเป็นโตขึ้นมาหน่อยก็ผิดหวังเรื่องการงานเรื่องความรักเรื่องการสอบ นะสอบไม่ได้บรรจุข้าราชการไม่ได้ นะบางคนก็ผิดหวังในชีวิตนะที่มีคู่ครอง ผิดนะ คือหมายความว่าได้คู่ครองก็คิดว่าดูดีแล้วแต่ไปไปมามาก็ผิดหวังในชีวิตในความเป็นอยู่คู่ครอง นะบางคนก็มีความย่อท้อเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าสู้ทนทำมาหากิน นะแต่ก็ไม่ทันปากทันท้องเงินทองกองแก้วก็รั่วไหล นะก็ไม่มีเงินเก็บบางทีก็มีความ เจ็บปวดทรมานเรื่องราวบางอย่างมันมาประดังประเดกระทบอยู่ในจิตในใจ เกิดความย่อท้อในเจ้าเพื่อนฝูง นะที่มีการทรยศคดโกงมีความ ติฉินนินทาอิจฉาว่าร้ายสารพัดนะที่จะทำให้เรานั้นได้ประสบพบเจอในแต่ละวัน ก็เกิดความย่อท้อ นะบางคนนี่ก็ไม่ใช่บางคนนี่มากเลยแหละโยมเรื่องของความเจ็บป่วย อาตมาก็ป่วยเหมือนกันโยมแม่ชีรวยก็ป่วยเหมือนกันญาติโยมทุกท่านทุกคน นะก็ต่างคนก็ต่างป่วยด้วยโรคมากมายหลากหลายโรคทีเดียวเราก็สู้กันไปแต่วันนี้เรามาให้กำลังใจก็คือหมายความว่า ถ้าเราจะ มีความผิดหวังก็ตามถ้าเราจะมีความย่อท้อก็ตามถ้าเราจะเจ็บป่วยก็ตามญาติโยมทั้งหลายแต่ถ้าเราคิดผิด นะเช่นหมายความว่าประชดชีวิตบางคนเขามีความผิดหวังไปประชดชีวิต ด้วยการ ไปสร้างสรรค์ มึนเมา สิ่งเหล่านี้นี่โยมมันไม่เป็นแก่นสารมันหายเมาขึ้นมาเมื่อไรความคิดมันก็ยังวนเวียนอยู่ใน หัวของเรามันไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้องมันไม่ใช่ทางแก้ไขที่ดีงาม ความย่อท้อก็เหมือนกันญาติโยมทั้งหลายบางคนก็บอกว่าฉันเหนื่อยเหลือเกินฉันย่อท้อฉันไม่มีกำลังใจเลยฉันอยากได้กำลังใจจากเพื่อนฝูง ญาติโยมทั้งหลาย ไม่มีใครให้กำลังใจดีเท่ากับตัวของเราเองอะนะ ตัวเราเองนี่แหละให้กำลังใจดีที่สุดโยม ถ้ารักตัวเราเองมาก ญาติโยมทั้งหลายใช้สติ นะใช้สตินิดนึงแล้วก็พิจารณาว่าทุกคนเขาหนักกว่าเราก็มีมากมาย นะญาติโยมทั้งหลายที่เจ็บป่วยเช่นเดียวกันนอนอยู่ตามโรงพยาบาลหรือเจ็บป่วยอยู่ตามบ้าน มีความเจ็บป่วยครอบงำบางครั้งมันท้อบางครั้งมันก็คิดมาก บางคนก็รับไม่ได้กับโรคที่เป็นอยู่นะมีมากมายหลายโรค อย่างนั้นญาติโยมทั้งหลายใช้สติพิจารณาว่าโอ้ความเจ็บความป่วยนี่ มันก็เกิดขึ้นเกือบทุกชีวิตคนที่ไม่ป่วยนี่นับว่าโชคดีโยม โชคดี นะคนไม่ป่วยโชคดีแต่นี้มาพูดถึงเรื่องของคนป่วยบางคนก็ป่วย ถึงกระทั่งติดเตียงนะป่วยหนัก นะติดเตียง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แต่ขอให้มีอยู่อย่างหนึ่งโยมก็คือสตินะ โยมมีสติแล้ว โยม มาระลึกนึกถึงสิ่งที่พึงจะสามารถที่จะ นำพาให้จิตใจเรานั้นเป็นที่เกาะยึดเหนี่ยวได้คือพระรัตนตรัยญาติโยมทั้งหลาย เราจะมีความผิดหวังก็ตามมีความท้อก็ตามมีความเจ็บป่วยก็ตามขอให้เรามีสติ แล้วก็ระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยอย่างน้อยเราก็อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ นะหรือว่าญาติโยมระลึกนึกถึงว่าเป็นภาษาไทยก็ได้ ข้าพเจ้าขอระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าขอระลึกนึกถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งข้าพเจ้าขอระลึกถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง บางทีญาติโยมก็ บางคนนี่พอถึงเวลาเจ็บป่วย พอเจ็บป่วยแล้วก็เปรียบเสมือนกับว่า ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะโยมแม่ชีรวย
ใช่ค่ะ
คือบ้านอาตมาก็มีโยมอยู่คนหนึ่งนะก็สงวนนามเอาไว้ แกก็สร้างกรรมมาก็เล่าว่ากันมาตามปู่ย่าตายายที่ทางตรงนั้นเป็นที่ปู่ของอาตมา แต่ว่าหลานคนนี้สามารถที่จะทำที่ตรงนั้นให้มาเป็นชื่อของเจ้าของนะแม่นะ
ค่ะ
นี่คือพูดถึงเรื่องสมัยก่อนเขาทำกันได้แต่สมัยนี้ก็คงจะไม่ได้หรอกนะ
ค่ะ
แต่สมัยก่อนนี่ ตาบอกว่าปู่ของอาตมานี่แหละอาตมาก็เรียกตาบ้างเรียกปู่บ้าง นะปู่ของอาตมานะโยมแม่ อยู่ใกล้ถนนเลยแต่ว่าหลานคนนี้ก็สามารถที่จะยักยอกที่ชื่อเป็นของปู่ไม่รู้ทำยังไงให้ไปเป็นชื่อของตนเองแล้วตนเองก็ขาย
ค่ะ
นะปู่ก็เกิดเกิดความโกรธเกิดความเครียดเวลาแก เครียดมากแกก็ต้องกินเหล้า นะพอกินเหล้าเมาเมื่อไหร่ก็จะเอาเรื่องเนี้ยขุดมาพูดมาพูดเสร็จแกก็ด่า ด่าหลานคนนี้นะหลานผู้ชายคนนี้
ค่ะ
ทีนี้ หลานผู้ชายคนนี้นี่ก็สักว่าเป็นลุงของอาตมาภาพ อยู่ต่อมานี่ผลวิบากกรรมมันตามมาแกก็มาเป็นโรค นะเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคไตเป็นโรคความดันแต่ลุงคนนี้นี่ เวลาแกกินเหล้าเมาเมื่อไหร่นี่ก็โวยเวกโวยวายสมัยก่อนนี่อย่าว่าเลยเรื่องบุญทานการกุศล แม้แต่พระสงฆ์องค์เณรนี่ท่านไม่มองหรอกแม่สมัยแต่ก่อนตอนที่เขายังไม่ป่วยหนักนะนะเขายังไม่เป็นอะไรนี่
ค่ะ
กินแต่เหล้าแล้วตะโกนโวกเวกโวยวาย นะแต่พอถึงเวลา มาวันหนึ่งปู่อาตมาภาพก็ตายไปแล้ว อ่าแล้วลุงคนนี้ซึ่งเป็นหลานของปู่ ก็มาป่วยแม่
ค่ะ
โอ้โห ป่วยเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคไตไปฟอกไตอาทิตย์หนึ่งไม่รู้กี่ครั้งจากคนที่ มีความอ้วนท้วนสมบูรณ์สภาพร่างกายดูไม่ได้พอ พอมาตอนสุดท้ายแม้จะมีคนหามขึ้นรถเพื่อไปฟอกไตนะพี่น้องก็ไม่มีใครว่างคนนั้นก็ไม่ว่างคนนี้ไม่ว่างต้องมาจ้างหลานชายของอาตมาภาพนะส่งไปฟอกไต นะคือทุกข์ทรมานมากทุกข์ทรมานเจ็บป่วยแล้วก็ พอตนเองรู้ว่าตนเองป่วยก็หันมาทำบุญแม่
ค่ะ
รู้ว่าตัวเองป่วยรู้ว่าตัวเองใกล้จะตายหันมาทำบุญนะแล้วก็มาทำบุญสุนทานมา ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินมา ร่วมเทถนนหนทางเนี่ยเขาเรียกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา อย่างนั้นวิบากกรรมใครวิบากกรรมแต่ละคน
ค่ะ
วิบากกรรมใครก็วิบากกรรมมันเนาะ
ค่ะ
อย่างนั้นญาติโยมทั้งหลายที่เราเจ็บป่วยอยู่ให้เรานั้นเข้าใจว่าเป็นวิบากกรรมเก่าของเราถ้าวิบากกรรมมันหมดนะที่เจ็บป่วยมันก็หายไป นะถ้าวิบากกรรม นะมันเริ่มใกล้จะหมดมันไอ้ที่หนักมันก็บรรเทาไอ้ที่เบามันก็หายไป อย่างนั้นที่เราป่วยอยู่ก็พิจารณาโยมยอมรับความจริงนะเอามันป่วยก็ป่วยไป รับสภาพวิบากกรรมไปแต่ขอให้เรามีสติโยมมัน นะนอนอยู่ติดเตียงก็มีสติภาวนาระลึกนึกถึงพุทโธก็ได้ ระลึกนึกถึงยุบหนอพองหนอก็ได้นะดูลมหายใจเราก็ได้โยมถ้าเราตั้งสติอยู่เช่นนี้จิตเราฝึกไปฝึกไฟฝึกไฟ ฝึกไปเรื่อยๆโยมก็จะเคยพอเคยเสร็จแล้วญาติโยมทั้งหลายความเจ็บความป่วย แล้วก็ที่มันเป็นอยู่เราก็จะเข้าใจในสภาวะของความเป็นจริงว่าโอ้ นี่เราเกิดมามันป่วยมันเจ็บนี่เพราะชาติที่แล้วเราเคยก่อร่างสร้างกรรมเอาไว้ อย่างนั้น นะเราก็รับในสภาพความเป็นจริงใช้วิบากกรรมมันไปนี่เราก็จึงมาให้กำลังใจวันนี้นะโยมแม่นะ
ค่ะ
ให้กำลังใจทุกคนที่มีความผิดหวังนะวันนี้เราผิดหวังวันข้างหน้าขอให้ท่านนั้นยิ้มได้ อ่าแล้วก็มีความสดชื่น นะมีความเจริญไปในวันข้างหน้าส่วนคนที่มีความย่อท้อเรื่องใดๆก็ตามโยมให้คิดเสียว่า นะ แสงอาทิตย์ ยังขึ้นอยู่ตอนเช้า แล้วก็ไปตก อยู่ตอนเย็นเช้ามาก็โผล่ขึ้นมาใหม่นะแสงตะวันยังสอดส่องสว่างไสวให้เราได้แลเห็นขจัดปัดเป่าความมืดหายไปเราแลเห็นต้นหมากรากไม้ได้แลเห็นผู้คนได้เพราะอาศัยแสงสว่างของแสงอาทิตย์ชีวิตของเราก็เช่นเช่นเดียวกันโยมวันนี้มันมีความย่อท้อมันมีอุปสรรคมีปัญหานะก็ วันหน้าเราเริ่มต้นใหม่ สู้ใหม่โยมอย่าไปย่อท้อกับมันชีวิตยังมีลมหายใจอยู่เราต้องสู้ให้เต็มที่นะญาติโยมทั้งหลายคนอื่นเขาหนักกว่าเรานะก็อย่างที่อาตมาภาพเปรียบเทียบนะแสงตะวันก็ยังโผล่ขึ้นมาทุกเช้า เราวันนี้อาจจะ มีความ หนักเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดความขุ่นมัวในจิตในใจเรานะญาติโยมทั้งหลายก็ อย่าไปย่อท้อสู้มันต่อไปนะส่วนคนที่เจ็บป่วยก็ให้กำลังใจญาติโยมทั้งหลายโยมแม่ชีกินยาวันหนึ่งวันละกี่เม็ด แม่ชีกินยาวันละกี่เม็ด
วันละเจ็ดเม็ดครึ่ง
วันละเจ็ดเม็ดขึ้น นะอาตมาภาพก็กินยาเหมือนกันโยมวันละสามเม็ดอาจารย์แดงก็กินวันละเก้าเม็ดนี่คนที่อยู่ในวัดนี้มีแต่กินยาทั้งสิ้นเลย บางทีอาตมาภาพก็มาคิดว่าเออเรามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ นะ เรามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสามอย่างสามประการเรียกว่าแก้วสามประการจริงๆแล้วนี่ เรามีที่พึ่งอีกที่หนึ่งก็คือยาเป็นที่พึ่งนะโยมแม่นะ
ค่ะ
ไม่สวดมนต์สักสามวันอยู่ได้ไหมโยมแม่ไม่สวดมนต์สามวันนี่อยู่ได้ไหมอยู่ได้เนาะ
มันก็
อยู่ได้แต่อ่า
ค่ะ
แต่ไม่กินยาวันหนึ่งอยู่ได้ไหม
ก็ไม่ได้อะค่ะ
อ่าเห็นไหม ไม่สวดมนต์สัก หนึ่งวัน
ก็อยู่ได้อะค่ะ
ไม่กินยาสักหนึ่งวัน
ก็
ลำบากนะ
ค่ะ
อ่าไม่กินยาสักเดือนหนึ่งอยู่ได้ไหม
ก็อยู่ไม่ได้หรอกค่ะ
เออไม่สวดมนต์สักเดือนหนึ่งก็พออยู่ได้นะแม่นะ
ค่ะ
งั้นก็แสดงว่า ยานี่ก็เป็นที่พึ่งของเรานะที่จะหล่อเลี้ยงร่างกายแต่ว่าพระรัตนตรัยนี่หล่อเลี้ยงจิตใจของเราโยมที่เจ็บที่ป่วยนะโยมเน้อ ตั้งสติ นะแม้ว่าจะป่วยหนักป่วย เบาก็ตามท่านที่ป่วยติดเตียงก็ตามท่านที่ป่วยพอที่จะช่วยเหลือตัวเองก็ตามโยมพยายามโยมนั่งสมาธิ บ่อยๆโยมนั่งสมาธิบ่อยๆนี่อาตมาภาพนำคุณโยมแม่ชีนำญาติโยมทุกคน นำเน้นการนั่งสมาธิ นะแล้วก็ ให้ปัญญาให้แสงสว่างพอนั่งสมาธิบ่อยๆแล้วก็ทำให้เรานั้น ได้มีสมาธิแล้วก็จะได้เกิดปัญญาอย่างนั้นวันนี้เรามาให้กำลังใจญาติโยมทุกท่านทุกคนนะโยมเนอะให้ญาติโยมทั้งหลายได้สู้กันต่อไป นะให้กำลังใจญาติโยมทุกท่านทุกคนอย่าไปย่อท้อนะ อธิบายขยายความมาก็พอสมควรแก่กาลเวลาขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายขอเจริญพร
สาธุ